รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริต รายการที่จะทำให้คุณรักความเป็นไทย และภูมิใจที่เกิดบนพื้นแผ่นดินไทย และขอฝากความรักความห่วงใยไปยังคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างแดนทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ประเทศ ที่ชมรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริตทางช่อง ที จี เอ็น นะคะ กับเวลาดีทุกวันอาทิตย์บ่ายสามโมงครึ่งทางททห้าด้วยกันแบบนี้นะคะ ในช่วงคนไทยชวนเที่ยววันนี้นะคะ เพียงแค่คุณกดเข้ามาที่ดอกจันสามสามหกศูนย์แปดแปดแล้วโทรออกฝากคำตอบไว้นะคะ อาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวสระแก้วกับโรงแรมตูนซองกับอิงอิงก็ได้ค่ะ
Audio Jungle.
ช่วงคนไทยไม่ลืมตัว สนับสนุนโดย All New Fortuner New Legend of the Pride กรุงรัตนโกสินทร์ถือเป็นมหานครที่รุ่งเรืองโดดเด่น สมเป็นราชธานีแห่งความภาคภูมิใจของชาวไทยทุกๆคน ตลอดเวลากว่า สองร้อย ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ล้นเกล้ารัชกาลที่หนึ่ง ทรงเริ่มตั้งพระนครขึ้น เพื่อให้เป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ของประวัติศาสตร์ชาติไทย ดังนั้น รัตนโกสินทร์จึงเริ่มนับตั้งแต่ครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ถือเป็นวันแรกที่เริ่มมีการลงเสาเอกแห่งพระนคร หรือเสาหลักของเมืองกรุงเทพนั่นเอง นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ เป็นเวลายาวนานถึง สองร้อยสามสิบสี่ ปี ศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร จึงเป็นสถานที่สำคัญ อันเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ โดยประเพณีการสร้างเสาหลักเมืองจึงเป็นประเพณีความเชื่อตามคติพราหมณ์ ที่เชื่อว่าเสาหลักเมืองเปรียบเสมือนเสาหลักโลกและแกนจักรวาล ดังนั้นการลงหลักปักฐานเมืองเอาไว้ เพื่อเป็นเสาหลักแห่งความมั่นคงของบ้านเมืองนั้น และเป็นที่สถิตของเหล่าเทพเทวดาที่จะทำหน้าที่ปกปักรักษาบ้านเมืองให้มั่นคงถาวรตลอดไป เมื่อเข้าไปสักการะเสาหลักเมือง เราจะเห็นเสาหลักเมืองสองต้นซึ่งต้นสูงถือเป็นต้นแรกในการสร้างเมื่อครั้นรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ประกอบพิธีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ต่อมาเสาต้นนี้ชำรุดตามกาลเวลา ล่วงมาถึงรัชสมัยสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ จึงทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ถอนเสาหลักเมืองเดิมที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่งออก ประกอบพิธีเสาหลักเมืองต้นใหม่ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า แต่เมื่อเสาต้นเดิมที่ถอนออกมาแล้ว ไม่มีสถานที่เก็บรักษาที่เหมาะสม ดังนั้นพระองค์จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งไว้เคียงคู่เสาหลักเมืองต้นใหม่มาโดยตลอด และนี่จึงทำให้เห็นว่า ทำไมเราถึงเห็นเสาหลักเมืองมีสองต้นอยู่เคียงข้างกันจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ท่านใดที่เดินทางไปสักการะเสาหลักเมือง จะได้มีโอกาสได้สักการะพระบรมรูปสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าของเสาหลักเมือง ทั้งนี้เนื่องจากคติความเชื่อที่ว่าทรงเป็นผู้มีบุญญาธิการสูงส่ง และเชื่อกันว่าพระองค์ทรงเป็นท้าวมหาพรหมและทรงเป็นพระสยามเทวาธิราชองค์หนึ่งที่รักษาผืนแผ่นดินไทยเอาไว้ ด้วยเหตุนี้จึงได้อัญเชิญพระบรมรูปสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวมาประดิษฐานไว้ภายในหลักเมืองกรุงเทพเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาสักการะเสาหลักเมืองกรุงเทพก็ยังจะได้มีโอกาสสักการะหอเทพเทวาอารักษ์ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานเทพเจ้าผู้ทำหน้าที่รักษาบ้านเมืองทั้งห้าพระองค์ได้แก่พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระการชัยศรี เจ้าพ่อหอกลองและเจ้าพ่อเจตคุปซึ่งในวันขึ้นปีใหม่ก็ดีวันสงกรานต์ก็ดีก็จะมีผู้มากราบสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตอย่างมากมายสำหรับเดือนเมษายนนี้ถือเป็นเดือนที่กรุงเทพมหานครจะมีอายุครบ สองร้อยสามสิบสี่ ปีทางรายการใคร่ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมสักการะเสาหลักเมืองและเทพเจ้าผู้พิทักษ์รักษากรุงรัตนโกสินทร์และร่วมกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณมหาบุรพกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ที่ได้รักษามหานครแห่งนี้ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึง สองร้อยสามสิบสี่ ปีช่วงคนไทยไม่ทิ้งกันร่วมสนับสนุนโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า นี่คือภาพพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางเข้ามาร่วมสวดมนต์เนื่องในวันประสูติเจ้าแม่กวนอิมซึ่งปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาดังนั้นจะมีลูกศิษย์และผู้ศรัทธาในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมมาถวายเครื่องสักการะพร้อมทั้งขอพรเจ้าแม่กวนอิมในวันนี้เพื่อให้สมความปรารถนาทุกประการ ไม่เพียงเท่านี้นะคะทางหลวงพ่อพบโชคยังได้ออกตระเวนแจกข้าวสารเนื่องในวันเกิดเจ้าแม่กวนอิมเช่นกันเพราะหลวงพ่อเชื่อว่าวันนี้เราทุกคนต้องช่วยกันเสริมบารมีให้กับเจ้าแม่กวนอิมเพราะเป็นวันประสูติของท่านหลวงพ่อจึงได้ออกเดินทางไปแจกข้าวสารรอบเมืองและสร้างพระธาตุในวันนี้ด้วย ด้วยความศรัทธาที่เหล่าพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศและชาวต่างชาติต่างให้ความเคารพศรัทธาในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมณ วัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงรายเพราะไม่เพียงพบโชคธรรมเจดีย์พระมหาเจดีย์เก้าชั้นรูปทรงแปลกตาที่สูงเด่นตระหง่านอยู่บนเนินเขา เหล่าพุทธศาสนิกชนยังได้ชื่นชมในความงดงามขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิมประติมากรรมอันยิ่งใหญ่ที่สูงถึง เจ็ดสิบเก้า เมตรที่โดดเด่นตระหง่านเห็นแต่ไกลองค์นี้
พื้นที่ที่สร้างเจ้าแม่กวนอิมนะหนึ่งไร่กับหนึ่งงานปาดดินออกแล้วอ่ะก็คือมันมีสองไร่กว่ามันเป็นหนึ่งไร่กับหนึ่งงานก็ตรงนั้นเป็นเนื้อที่ที่สร้างเจ้าแม่กวนอิมขึ้นจริงๆปรากฏว่ามันมีบ้านคนเยอะแยะไปหมดเราจะไปซื้อที่ตรงนี้ได้ยังไง ทุกคนในบ้านเขาเอามาขายที่ดินให้ แล้วขายให้หลวงพ่อแพงๆหลวงพ่อก็แค้นใจว่าทำไมขายบ้านให้แพงจังก็คนแรกที่มาจุดประกายขายที่ให้หลวงพ่อคือคนที่อยู่ติดรั้วนี่แหละอยู่ๆก็มาขายให้สี่แสนห้าบอกที่ตรงนี้มันทินที่แบบนี้นะเอกสารก็ไม่มีนะแล้วก็จะจะขายสี่แสนห้าได้ยังไงเขาขายกันแค่สี่หมื่นแล้วตัวเองมาขายสี่แสนห้า ก็เจ้าแม่กวนอิมเขาจะเอาแหละ เขาจะเอาสี่หมื่นขายสี่แสนห้าในยุคนั้นอ้าวเอาพอดีมีคนน่ะชื่อคุณสมเกียรติเขาบอกหลวงพ่ออยากได้ที่เหรออ้าวผมซื้อถวายนะ เขาก็ซื้อจ่ายไปเลยอ่ะ จ่ายแล้วก็ ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเลยทีนี้คนหลังๆเข้าเขามีบ้านอยู่ตรงนั้นด้วยเหมือนบ้านของเราเนาะถ้าเรามีบ้านอยู่ตรงนี้เราจะขายไหมล่ะ ขายก็ได้นะถ้าเราซื้อสี่ล้านจะขายสี่สิบล้านให้ดูถ้ากล้าซื้อก็กล้าขายอ่ะตกลงเป็นอย่างนั้นหมดเลยอ่ะ ก็เลยต้องซื้อที่ราคาแพงๆหมดเลย ทั้งหมู่บ้านยกขายทั้งหมู่บ้านเลยเอาสิอยากซื้อใช่ไหมซื้อบ้านฉันฉันขายสี่อ่าสี่เขาปลูกบ้านทั้งหมดทั้งที่ทั้งบ้านเขาปลูกบ้านสี่ก็เป็นคนคนคนพื้นพื้นพื้นบ้านพื้นบ้านนะคนธรรมดาเงินทุนการสร้างบ้านของเขาก็ประมาณนี้แหละประมาณ ไม่เกินสามแสนห้าแสนเนี่ยแต่ตอนขายให้เรานะเป็นสามล้านห้าล้านเจ็ดล้านอย่างนี้เลย
กว่าหลวงพ่อจะได้ที่ดินเพื่อสร้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมสูง เจ็ดสิบเก้า เมตรองค์นี้ ต้องพยายามอย่างมากในการให้ชาวบ้านโดยรอบ เข้าใจถึงพระประสงค์ของพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ต้องการให้ณสถานที่นี้เป็นดินแดนแห่งพระโพธิสัตว์ ที่เปี่ยมด้วยความเมตตาในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หากแต่ความคิดของชาวบ้านไม่ได้คล้อยตามอย่างที่หลวงพ่อพูดแต่อย่างใด จึงสร้างความทุกข์ใจให้กับหลวงพ่อเป็นอย่างมาก
ซื้อที่ปั๊บหลวงพ่อก็ไม่รู้จะไปหา โพธิไม่รู้ว่า จะเอาช่างที่ไหนมาสร้างเจ้าแม่กวนอิมหลวงพ่อก็ไม่รู้ว่าติดต่อใครไม่เป็นก็จุดธูปเก้าดอกปักหลวงพ่อจุดธูปเก้าดอกว่าขอเจ้าแม่กวนอิมถ้าเจ้าแม่กวนอิมจะเกิดตรงเนี้ยไม่รู้ไปเอาช่างที่ไหนใหญ่ขนาดเนี้ยจุดธูปปักปึ๊ก ปรากฏว่ามีช่างมาจริงๆด้วย มีช่างมาแล้วก็มีผู้รับเหมามาต่อเนื่องกันไปเลยเป็นเรื่องราวเดียวกันเลย
และในที่สุด องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมณวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย ก็ได้บังเกิดขึ้น ซึ่งเหล่าพุทธศาสนิกชนต่างเดินทางมาเพื่อสักการะในองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมณวัดห้วยปลากั้ง บ้างก็มาขอพร ขอโชค ขอลาภ อีกทั้งขอให้ประสบความสำเร็จ เพราะตามความเชื่อทางใจ หากแต่เป็นความเชื่อส่วนตัวของแต่ละบุคคล แต่อิงอิงเชื่อในความศรัทธาที่มาจากคำว่าความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ร่วมสนับสนุนโดยโครงการอิ่มจังได้บุญกับข้าวมาบุญครอง เพียงซื้อข้าวมาบุญครองหนึ่งถุง ร่วมบริจาคสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย ที จี Express ทุกการเดินทางคือการบริการด้วยรอยยิ้ม ศูนย์ ห้า สาม เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สี่ ห้า วันนี้อิงอิงมีข่าวมาฝากแฟนๆรายการเกี่ยวกับมอเตอร์เวย์ของกรมทางหลวงค่ะ คนไทยห่วงใยกัน ร่วมสนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง
เฮ้ย เปียกหมดแล้วเนี่ย มาเล่นสงกรานต์เลยในรถเนี่ย เก็บน้ำไว้ฉีดสาวดีกว่า
เออ เก็บแล้วร้องเพลงก็ได้
เดี๋ยวขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วเตรียมเงินค่าผ่านทางให้หน่อยดิ
ไม่ต้องย่ะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ มอเตอร์เวย์เค้ายกเว้นค่าผ่านทางให้กับผู้ใช้ทุกคน
จริงเหรอครับ และการยกเว้นค่าผ่านทางมอเตอร์เวย์ เริ่มต้นเมื่อไหร่ และสิ้นสุดเมื่อไหร่ครับ
กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวงได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมผ่านทางบนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดกรุงเทพบ้านฉางและบนทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าวงแหวนรอบนอกบางปะอินบางพลีตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่เก้าเมษายนไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่สิบเจ็ดเมษายนค่ะซึ่งทางมอเตอร์เวย์ยินดีให้การดูแลและให้ความปลอดภัยกับผู้ใช้ทางทุกท่านให้สามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาได้สะดวกและรวดเร็วปลอดภัยทั้งนี้ช่วงเดินทางไปและช่วงเดินทางกลับพร้อมยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้กับผู้ใช้ทางอีกด้วยและหากผู้ใช้ทางท่านใดเดินทางแล้วเกิดขัดข้องหรือต้องการความช่วยเหลือสามารถโทรสายด่วนมอเตอร์เวย์ได้ที่ หนึ่งห้าแปดหกต่อเจ็ด เรายินดีพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ดีจังเลยครับ ที่มอเตอร์เวย์ให้ความห่วงใยและดูแลความปลอดภัยของเราทุกคน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเมื่อท่านใช้เส้นทางมอเตอร์เวย์วันนี้ทางรายการได้ออกมาร่วมปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์วัชระวิจิตโตเจ้าอาวาสแห่งวัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งพระอาจารย์ถือเป็นเกจิเถราจารย์สายธรรมยุตนิกายที่มีปฏิปทาจริยวัตรโดยขยันเจริญสมาธิฉันอาหารเพียงมื้อเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำสอนของหลวงพ่อที่เรามักได้ยินอยู่เสมอนั่นก็คือเรื่องของการให้สัจจะอธิษฐาน
ก็คือก็คือเมตตานั่นแหละความเมตตาคือคือนี่คือที่เราปฏิญาณตนนั่นแหละในพระศาสนานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมธัมโมเมสังโฆเมสรณังเราลังนั่นแหละคือเป็นที่พึ่งให้เขาได้ กำจัดภัยเขาได้ นั่นแหละ คือนั่นคือหน้าที่ของพระ ที่เขาที่เขาตั้งสัจจะอธิษฐานปฏิญญาตนที่มันในพระศาสนาเราคือเป็นขอถึงซึ่งพระพุทธธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่ง และกำจัดภัยได้จริง
หลวงพ่อวัชระได้กล่าวว่าการที่นักปฏิบัติควรมีการตั้งจิตอธิษฐานซึ่งก่อนจะเริ่มตั้งจิตอธิษฐานผู้ปฏิบัติต้องพิจารณาตนเองเสมอว่าสิ่งนั้นๆเราแน่ใจมากน้อยเพียงใดว่าเราสามารถทำได้เราต้องเข้มแข็งพอกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นและการตั้งจิตอธิษฐานนั้นท่านให้เริ่มจากทีละน้อยเช่นจากสามวันถึงเจ็ดวันก่อนแล้วค่อยเพิ่มเป็น หนึ่งถึงสาม เดือนแล้วค่อยเพิ่มเป็นปีหากสามารถปฏิบัติได้จริงตามที่เราตั้งจิตอธิษฐานแล้วบารมีก็จะเพิ่มมากขึ้นหากทำไม่สำเร็จจำเป็นต้องไปเริ่มต้นใหม่
อย่างน้อยต้องเก้าวันต้องเก้าวัน ที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เก้าวันนะต้องอย่างน้อยต้องเก้าวันแล้วเดือนละครั้ง เดือนละครั้งมาถือศีลเดือนละครั้งแล้วเมื่อหายแล้วก็ถือศีล เก้าวันอีกครั้งหนึ่งแล้วหลังหายก็มาถือศีลเดือนละครั้งอย่างน้อยวันหนึ่งคืนหนึ่งต่อเดือน คือคือมาสร้างบุญใหม่แก้ไขตัวเอง งั้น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 เป็นเป็นบุญเก่ากรรมเก่าที่ให้ผลเขาให้ให้เขาให้ผลเขาเราต้องมาสร้างบุญใหม่ แก้ไข ก็เป็นด้วยการรักษาศีลปฏิบัติธรรมนี่แหละไม่มีอย่างอื่น ไม่มีอย่างอื่นทีเดียว
ทางรายการขอเชิญชวนทุกคนมาร่วมปฏิบัติธรรมกันอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการดูแลจิตใจของตนเองให้มีสติ อย่างน้อยๆ การที่เรามีสมาธิ ก็จะทำให้เราสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ร่วมสนับสนุนโดยไดกินเอกิระ ชีวิตมีดีไซน์ ความเย็นสบายที่เหนือกว่า ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ
รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้เราก็พาท่านมาที่เมืองกำแพงเพชรอีกนะครับกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อลือชามากสำหรับ พืชกล้วยไข่นะครับกล้วยไข่เป็นพืชที่ทำชื่อเสียงให้จังหวัดกำแพงเพชรกล้วยไข่อร่อยนะครับโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสารทเดือนสี่ของไทยนะครับ กล้วยไข่เป็นกล้วยที่ กินคู่กับขนมกระยาสารทได้อย่างมีรสชาติแล้วอร่อยอย่างยิ่งนะครับมาดูกล้วยไข่ที่กำแพงเพชรกันครับ
กล้วยไข่เป็นกล้วยที่ชอบดินร่วนปนทราย สามารถระบายน้ำได้ดี ไม่ชอบอากาศร้อนจัดหรือหนาวจัดจนเกินไป ฉะนั้นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการปลูกควรเป็นปลายฝนต้นหนาว หรือควรเป็นช่วงเดือนสิงหา กันยา และตุลา ส่วนช่วงเดือนพฤศจิกาก็พอจะปลูกได้บ้าง ซึ่งจะเป็นการหลีกเลี่ยง ไม่ให้กล้วยตกเครือในช่วงฤดูแล้งของปีต่อไปนั่นเอง
วิธีสังเกตกล้วยว่ากล้วยพร้อมจะออกเครือเมื่อไหร่นะครับ ให้สังเกตว่ายอดกล้วยยอดสุดท้ายจะสั้นลงมานะครับคอกล้วยจะเริ่มบวมๆนิดนึงนะครับแล้วก็เขาจะแทงปลีออกมาสำหรับท่านที่มีความสนใจนะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยในพืชต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชที่อายุมากหรือพืชอายุน้อยหรือดินที่แตกต่างกันไปข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ติดต่อสอบถามได้ที่ปุ๋ยรุ่งอรุณเรามีคำแนะนำให้แต่เทคนิคสำคัญนะครับการใช้ปุ๋ยที่ดีต้องมีสี่ถูก หนึ่ง ถูกสูตร สอง ถูกเวลา สาม ถูกอัตรา สี่ ถูกวิธีทำได้อย่างนี้ปุ๋ยจะมีประโยชน์เต็มที่ครับผม
คนไทยชวนเที่ยววันนี้พาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสระแก้วนะคะ ไปรู้จักกับโรงแรมตูนซอนค่ะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมสนับสนุนโดย ธนาคารออมสิน พร้อมสนับสนุนธุรกิจ เอส เอ็ม อี Startup Thailand คนไทยชวนเที่ยววันนี้เราพาท่านผู้ชมมาแสวงหาความสุขทางด้านทิศตะวันออกกับโรงแรมที่อยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ จากกรุงเทพมาเพียง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาถึงจังหวัดสระแก้วค่ะ ตูนาซอนเป็นภาษาฝรั่งเศส แปลว่ารุ่งอรุณทางทิศตะวันออกนะคะ เรียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน กับห้องทั้ง ห้าสิบสอง ห้อง สอง แบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Deluxe หรือแบบ Superior และที่พิเศษสุดๆนะคะสระน้ำเกลือแห่งแรกของอรัญญประเทศค่ะ จากโรงแรมตูนาซองตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาที่ภัตตาคารเชตูนาซองที่มีมีอาหารไทยรสชาติจัดจ้านรอคุณอยู่ค่ะ เชตูนาซองเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่อิง recommend ว่าเมื่อคุณมาถึงจังหวัดสระแก้วแล้วเนี่ยนอกจากจะได้พักบ้านรับรองที่เหมือนกับพักอยู่ในบ้านของคุณเอง กับกลิ่นอายของวัฒนธรรมของกัมพูชาผสมฝรั่งเศสนะคะเชตูนาโซจึงเกิดขึ้นที่นี่ คุณมาถึงที่เชตูนาซอแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลย อิงขอ recommend นะคะ เย็นตาโฟหม้อไฟค่ะ เป็นอะไรที่ล้ำมากๆ หรือแม้แต่ขาหมูเยอรมันนะคะ ไก่นี่จะเป็นไก่ตูนาซอนซึ่งคุณมากินลิ้มชิมรสแล้วเนี่ยคุณจะติดอกติดใจและที่สำคัญนะคะ ไก่รวนเชสนี่เป็นอะไรที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ สำหรับคุณผู้ชายอีกแนะนำนะคะคาปูชิโน่ปั่นสำหรับสาวๆอย่างเราต้องนี่ค่ะสตรอเบอรี่ปั่นเป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มนะคะที่อิง recommend ว่าคุณมาถึงที่เชตูนาซอนแล้วต้องสั่งค่ะ อาหารทั้งหมดวันนี้นะคะเป็นของท่านผู้ชมที่ตอบคำถามเข้ามาถูกนะคะว่าตูนาซอนนั้นเป็นภาษาอะไรทราบคำตอบแล้วส่งเข้ามาที่ดอกจันสามสามหกศูนย์แปดแปดแล้วกดโทรออกสัปดาห์หน้ามารุ้นรายชื่อผู้โชคดีค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย The Wisdom Plus ศูนย์นวัตกรรมเพื่อสุขภาพและความงาม กรอบกว่าอร่อยกว่า Apple Jazz ที่ติดใจโดยบริษัทวัชมนฟู้ด และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่มีโอกาสไปพักผ่อนกันที่ธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดสุโขทัยค่ะ เฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้วธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปามีห้องพักทั้งหมดกี่ห้องคำตอบที่ถูกต้องคือข้อหนึ่ง สิบสาม ห้อง และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับบัตรที่พักจากธาราบุรีรีสอร์ทแอนด์สปารายชื่อผู้โชคดี คุณชัดณรงค์ไทยทองดีเพชรบูรณ์ คุณชุรีพรดวงสงกรุงเทพ คุณกิรติรองเสียงสระแก้ว คุณรัตนาดีพร้อมอ่างทอง คุณโคสิทธิ์รุ่งสำราญอยุธยา คำถามประจำสัปดาห์นี้ ตูนาซอนเป็นภาษาอะไร หนึ่ง อิตาลี สอง ฝรั่งเศส สาม สเปน เช่นเคยค่ะ ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ร่วมตอบคำถามลุ้นบัตรที่พักจากตูนาซอนสระแก้ว กดดอกจันสามสามหกศูนย์แปดแปดแล้วโทรออก ฝากคำตอบที่ถูกต้องไว้นะคะ คนไทยไม่ใส่ดัดจริตวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆที่ทำให้เราพบกันในบรรยากาศดีๆแบบนี้ กับโรงแรมมิเลเนียมฮิลตันกรุงเทพค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการซ้ำได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Eing Eing ดอท คอม หรืออีกหนึ่งช่องทางที่ YouTube Eing Eing Siddhini และถ้าหากเป็นแฟนกันที่ Facebook นะคะ ก็ที่ Eing Eing Siddhini อีกเช่นเดียวกันค่ะ มาร่วมเติมเต็มความเป็นไทยด้วยกันใหม่วันอาทิตย์หน้า กับคนไทยไม่ใส่ดัดจริต เพื่อที่ว่าคุณจะได้กลายเป็นคนไทยที่ไม่ใส่ดัดจริตอีกต่อไป สวัสดีค่ะ